ในตอนแรกของตำนานโลกนั้นเป็นเพียงแค่ก้อนโกลาหล ภายหลังทวยเทพได้โยนเชื้อเพลิงลงมาไททันจึงได้ถือกำเนิดขึ้นจากมัน ทั้งสามเปิดฟ้าดิน สามตนเชื่อมต่อชะตา สามตนสร้างชีวา สามตนนำความโกลาหล เปลวไฟแห่งไททันจุดประกายอารยธรรมสิ่งมีชีวิตเจริญรุ่งโรจน์ไม่ขาดสาย แต่ยุคทองก็ผ่านพ้นไปในชั่วพริบตา และความชั่วร้ายนั้น ได้มาเยือนจากนอกฟ้า ความมืดมิดของมันลึกลับยิ่งกว่าความตาย ไททันตกอยู่ในความคุ้มข้าง มนุษย์หันอาวุธเข้าหากันเอง ความขัดแย้งปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องโลหิตย้อนกลืนกินแสงอรุณ ทวยเทพเปิดศึกสงครามกระทั่งดวงตะวันยังเงียบสงบ สงครามทวยเทพเนิ่นนานนับพันปีเหลือทิ้งไว้เพียงโลกที่แตกสลายและยุคแห่งความมืดมิด เชื้อเพลิงกำลังจะมอดดับยุคทวยเทพกำลังจะถึงจุดจบ โลหิตสีทองร่วงหล่นสู่ผืนดินคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์ดังก้องจากแห่งไกล ไหลรินเถิดโลหิตสีทองบรรจบเป็นสายทานร้อนและอุ่นหลั่งไหลไปยังทายาทวีรชนในพื้นโลก ผู้ถักทอทองคำ Aglaea จงสัมผัสเส้นใยที่เชื่อมแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์และสดับเสียงแห่งโชคชะตา ผู้ส่งสารของไตรลิขิตชะตาผ่านประตูนับหมื่นพันเพื่อนำศาสตร์จากร้อยภพมาถึงเจ้า อานาสโกรัสผู้โง่เขลาปัญญาของเขามากพอที่จะล้มล้างศรัทธาและก่อคลื่นซัดที่โค่นทวยเทพ จงไปหานักบวชของผู้แบ่งที่วาราตี ปล่อยให้ฟ้ากลายเป็นแหล่งนิทราที่นางฟื้นขึ้นจงเรียกเสียงคำรามจากเขามีเดมอสผู้เป็นอมตะ จงแทงทะลวงราชาของศัตรู ด้วยสายเลือดแห่งเครมนอตปล่อยให้นางวิ่งทะยานเถิดซีเฟราผู้มีฝีเท้าว่องไว จงสั่งการเวลาที่นิ่งสงบ ให้ไหลรินเพื่อเจ้า และผู้รับใช้หัดนินการธิดาแห่งแม่น้ำอธนการหากมอบสิทธิ์ในการโอบกอดแก่นาง กระทั่งความตายแสนเยือกเย็นก็จะสงบลงแทบปลายนิ้ว เจ้าจะได้ยินเสียงท้องสมุทรสะท้อนก้องในลมมรสุม เจ้าจะได้เห็นผู้มาเยือนจากต่างแดนใต้ม่านราตรีกาล เมื่อถึงจุดหมายของการเดินทาง ไททันครั้นอดีตจะพินาศจนหมดสิ้น ราชาใหม่ผู้ไร้นามจะขึ้นครองบัลลังก์ร่วมกับวีรชนนับหมื่นพัน เพื่อริเริ่มภารกิจสร้างโลกอันยิ่งใหญ่ ฉันมองดูอนาคตอันห่างไกล ทายาทมนุษย์ที่ถูกเรียกขานว่า ผู้สืบสายเลือดสีทองจะช่วงชิงเชื้อเพลิงแห่งทวยเทพ และค้ำชูโลกขึ้นใหม่อีกครั้ง การไล่ล่าไฟคือการเดินทางแห่งการสูญเสียที่ไม่สิ้นสุด และในบรรดาสรรพสิ่งนั้น ชีวิตก็เล็กจ้อยไร้ค่า แน่นอนพวกเราจะมอดไหม้เพียงเพื่อเขียนเปิดบทมหากาพย์สร้างโลกา
ส่วนใหญ่แล้วการเดินทางของเหล่าฮีโร่ในจักรวาล ก็เป็นเพียงลูกเต๋าที่พวกเขาทอยลงไม่ได้ตั้งใจเท่านั้น แล้วคำตอบของพวกเธอจะต่างออกไปไหมนะ Amphoreus
แน่นอนว่านี่จะต้องเป็นเรื่องราวชวนฝัน ที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนแน่นอน คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ